นมัตถุ รัตนตยัตตะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอถวายความเคารพ ต่อครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ ทีขายุโกโหตุมหาราชา ขอถวายพระพรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวร ขอความงอกงามไปบุญในธรรมจงมาเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชน ญาติธรรมผู้ฟังทั้งหลายรายการแสงทองส่องธรรมมาพบกับท่านในวันนี้เป็นวันแรกเริ่มประเดิมสัปดาห์ แรม1ค่ำเดือน7ปีวอกยม ซึ่ง สำหรับเช้านี้เป็นเช้าที่ เราแรกเริ่มประเดิมสัปดาห์เหตุการณ์ที่ผ่านมาน่าอนุโมทนาได้จารึกบันทึกทุนบันทึกบุญไว้ แต่ละรายการอยู่ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปร่วมทุนร่วมบุญกันที่บ้านแม่ธรรมสุดใจวิรชาติราม2อยู่ บางคนก็ได้ไปก็ชื่นจิตชื่นใจอนุโมทนาตามรายการบุญนะ และที่ผู้ใดใครยังไม่ได้ไปร่วมเดินทางหากว่ามีโอกาสครั้งคราวหน้าหรืองาน หน้าก็ตามทีโยมก็ร่วมกันสนับสนุนร่วมกันเสียสละเวลาเพื่อที่จะไปสู่ตัวตนบุญกุศลของเราเองที่ร่วมกันสร้างทั้งหมดทั้งปวงนั้น ล้วนแต่เป็นที่มาที่จะยังความศรัทธาให้แน่นเหนียวเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้เป็นญาติธรรมโดยแท้อยู่ และบางคนไม่ได้ไปก็แผ่บุญให้ส่งใจไปถึงในนามของรายการแสงทองส่องธรรมเช่นเดียวกันโยม ฉะนั้นหากว่ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญ เจริญพรที่จะมีโอกาสร่วมบุญดังเช่นวันที่ 9 กรกฎาคม วันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมเป็นวันระดมเทียนระดมธรรม เพื่อที่จะน้อมนำไปถวาย แต่ละวัดแต่ละที่ แต่ละแห่งที่สามารถแบ่งสรรปันทุนบุญรักษาได้อย่างน้อยได้สัก 9 วัด 10 วัดก็ยังดีอยู่ที่จะแบ่งสรรปันไปให้ครบ โดยธรรมภาพภาวนาไว้1วัดอยู่ จะเขียนชื่อไว้กี่ได้กี่วัดแล้วก็มาคละกันไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็น เทียนพรรษาฉลากพัด ไม่เฉพาะเจาะจงบุญหนึ่งจะตกวัดหนึ่งวัดใดโยมให้ครบได้จำนวนกี่วัดจะปิดรายการในวันที่7ที่8โยม วันที่7ที่8กรกฎาคม จะปิดรายการตรงนั้นแล้วก็จะนำรายชื่อแต่ละวัดมาคละแล้วก็จับฉลากให้โยมว่าผู้ใดใครภาวนามาหนึ่งวัดมีเทียน 1,000 บาทมีผ้าไตร1ชุดมี ค่าน้ำค่าไฟไปชำระหนี้สงฆ์เพราะในช่วงมหาภาวนาเข้าพรรษาธรรมภาค พิจารณาแล้ว เป็นความยากลำบากของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร บางองค์บางรูปบางที่บางแห่งรับภาระหลายเรื่องโยม เมื่อรับภาระหลายเรื่องแล้วแต่ละที่แต่ละแห่งศักยภาพความสามารถก็แตกต่างกันออกไป บางรูป มีภาระในการศึกษาภาคเพียรเรียนหนังสือเยอะอยู่ หลายอย่างทีเดียวล่ะ แต่ว่าเมื่อท่านมีภารกิจที่จะปฏิบัติตามกิจวัตรของท่าน และความอยู่ได้ไปรอดในการอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาให้ผ่านไปด้วยดีก็ต้องอาศัยศรัทธาของท่านทั้งหลาย ธรรมภาพพอมีพื้นที่ที่จะ มา แสดงเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายของวัดต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ที่พิจารณาแล้วประสบกับความยุ่งยากลำบาก ในเรื่องของความเป็นอยู่ ตลอดทั้งเครื่องปัจจัยสี่ทั้งหลาย ฉะนั้นจะถือโอกาสนี้วันที่9นิยม ที่จะร่วมระดมทุนระดมบุญแบ่ง สรรปันบารมีปันความดีความสามารถที่เราพอแบ่งสรรปันได้1วัด 3,000 บาทโยม มีเทียนมีผ้าไตรมีไปชำระหนี้สงฆ์ด้วย หรือบางคนบอกว่าไม่ไหว ก็ขอวัดละ100 บาทก็300 บาทโยม ได้1วัดเนาะ300 บาทได้1วัด100ก็บูชาเทียน102ก็บูชา ผ้าไตร100สุดท้ายก็ชำระหนี้สงฆ์ภาวนาให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยตามความจำเป็นเองเถิดก็จะประเสริฐแก่บุญ แก่ท่านแก่ทุกที่โยมฉะนั้นธรรมภาพปรารภอย่างนี้เพื่อความเข้าใจตรงกัน ตามแต่กำลังบุญที่ท่านทั้งหลายสามารถร่วมทุนร่วมบุญได้ ฉะนั้นสำหรับเช้านี้ญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เปิดรายการมาก็เกือบเหลือเวลาอีกสัก5 นาที10 นาทีตรงนี้เนาะ ก็จะขออาศัยคำองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสักนิดเพื่อที่จะสะกิดใจในการประพฤติและปฏิบัติ อย่างน้อยรวม <coughs> ขอไปอย่างน้อยรวมทุนรวมบุญแต่ละเรื่องแต่ละรายการกลั่นกรองให้มาเป็นบุญติดตัว ให้ละความชั่วออกจากจิต ให้มีความคิดอยู่ในองค์ภาวนา องค์ภาวนาอยู่ที่ไหนโยม ไม่ต้องไปมองที่อื่นโยม มองอยู่ที่เรานี่เอง องค์ภาวนาอยู่ที่เราเราคือผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน รุ่งอรุณแห่งแสงทองส่องธรรมสว่างตาด้วยแสงอาทิตย์ เรามาสว่างจิตด้วยแสงธรรมในยามเช้าอย่างนี้เป็นมงคล บางคนอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับกิจวัตรประจำวันหน้าที่ของตนอยู่ จนบางครั้งบางทีลืมไปว่า เฒ่าชราแก่ชรามาแล้ว ยังไม่มีวิหารธรรมเป็นที่พึ่งอันอาศัย อันนี้ต้องแก้ไขรีบเร่งด่วนอยู่ ฉะนั้นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพุทโธก็อยู่ที่ตัวเรา หายใจเข้าพองหนอยุบหนอก็อยู่ที่ตัวเรา ฉะนั้นไม่มีอะไรอำนาจใดเกินตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกนั้น เป็นเครื่องกำหนดชี้เป็นชี้ตายให้กับตัวเราเองฉะนั้นความสุขความทุกข์ใดๆที่มันจะเกิดขึ้น ไม่มีผู้ใดใครลิขิตให้ได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ฉะนั้นมันสั่งสมพูนเพิ่มต่อเติมปัญญาของเราให้มีความเห็นทิฏฐิที่ถูกต้องในแต่ละวันอยู่ เราก็ไปแก้ไขเป็นมิจฉาทิฏฐิในแต่ละคราวแต่ละครั้งแต่ละเรื่องให้มันถูกต้องถูกตรง ตามคำสอนของพระบรมศาสดานั้นตัดความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิออกไป เอาความเห็นของพระพุทธเจ้าไปใส่เท่านี้เองพออยู่ เอาความถูกต้องเอาความสัจธรรมเอาความเป็นจริงของมันเป็นอยู่เดิม ไปเติมสู่ความเป็นจริงของมันอย่างเก่าว่ายังเรียกว่าสัจธรรม เท่านี้เราก็เดินทางเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องมองอย่างถูกตรง ตามวัตถุประสงค์ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นชีวิตนี้ไม่มีผู้ใดใครลิขิตให้ได้ดีเท่ากับตัวเรา นั้นเมื่อลิขิตดีแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิก็เป็นธรรมอันเกิดขึ้น เมื่อธรรมอันเกิดขึ้นเวลามองเห็นสิ่งใดๆเดินทางไปไหนใกล้ๆก็กลายเป็นเดินทางที่ถูกต้องถูกตรง อย่างนั้นการประพฤติและปฏิบัติ คิดให้ถูกปลูกให้ดีบารมีให้สั่งสม ระดมบุญระดมธรรมไว้แต่ละวันอยู่ และบุญสูงสุดโดยที่ไม่ต้องบริจาคปัจจัยเข้าของเงินทองใดๆทั้งสิ้นคือบุญอะไรโยมบุญภาวนา นี่สำคัญ เมื่อบุญภาวนาเกิดขึ้น มันนำมาซึ่งการสลัดออกซึ่งสอาทวกิเลสทั้งหลาย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตในใจเรา ตรงนี้เป็นบุญมหาศาลเป็นการฆ่าที่ได้บุญโยม ในโลกนี้ไม่มีการฆ่าใดที่ประเสริฐเท่ากับฆ่ากิเลสที่เกิดขึ้นในจิตใจเรา เกิดความโลภไหมหลงในโลกไหม ไม่หลงในโลกรู้จักความเป็นจริงวางปล่อยให้เบาบางลงจางลงไปได้ไหม ตัดภพตัดชาติได้ไหมตัดโลภตัดโกรธตัดหลงอกุศลมูลทั้งหลายให้มาลายหายสิ้นไปได้ไหม นี่เป็นสำคัญอย่างนั้น เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนต้องมั่นใจมั่นคงตรงอยู่ในมรรคมีองค์8อันมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องปฏิบัติอย่างนี้โยมเห็นตรงนะ ตรงอยู่ที่ความเห็นของเราตรงกับพระพุทธเจ้าเป็นอันถูกต้องอยู่ ถูกต้องอย่างไรถูกต้องตรงไม่เปลี่ยนแปลงเติมแต่งให้วุ่นวายไง ตรงนี้สำคัญเมื่อเรารู้ว่าสำคัญอย่างนี้กลายเป็นว่าความเห็นของเราจึงถูกต้องถูกตรงจำเป็นจะต้องปลดปล่อยปลงวางไว้ มันก็เกิดความบางเบา เพราะเรามีหนทางที่เดิน ที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นหัวใจในทางพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะมาบังคับบัญชาอยู่ที่จิตใจของตน อันนี้ประเสริฐสุดอันนี้ก็เรียกว่าละเอียดอ่อนที่สุด ฉะนั้นการกระทำใดๆที่หล่อหลอมกายของเรา ความดีของเรา ก็หล่อหลอมมาอยู่ที่จิตที่ใจของเราดังนั้นเมื่อมั่นคงมั่นใจ เชื่อมั่นว่ากรรมลิขิตชีวิตคน การบำเพ็ญตนตัวของเราให้อยู่ในศีลธรรมอันดี ตกน้ำก็ไม่ไหลอยู่ ตกไฟก็ไม่ไหม้ความปลื้มจิตปลื้มใจใดๆที่มันเกิดขึ้น เกิดจากการกระทำของเราสั่งสมให้มันเต็มรอบอยู่ดังนั้นการเจริญภาวนา ที่มันเกิดขึ้นเราสามารถที่จะ เพ่งพินิจพิจารณาดูธรรมที่มันเกิดขึ้นแต่ละห้วงแต่ละตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าการกำหนดให้สงบปุ๊บ เป็นกรรมลิขิตทันทีว่ากุศลกรรมเกิดแก่เราแล้วสงบ เมื่อสงบมันก็สยบความวุ่นวาย ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรสวยงามที่สุดไม่มีอะไรเสื่อมมากที่สุดแต่ตัวเราเองต่างหากละโยม มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปค่อยๆเสื่อมไป ตัวเราต้องแตกสลายไป กลับไปสู่ดิน มาจากดินก็สู่ดินจากน้ำก็สู่น้ำจากลมก็สู่ลม จากไฟก็สู่ไฟ ร่างกายนี้จะต้องทับถมพื้นปฐพีทุกตารางนิ้ว ในโลกนี้ในประเทศไทยนี้ตรงนี้ไม่มีตรงไหนที่มีพื้นที่ว่างเปล่าเลยสำหรับ ไม่มีสรรพสัตว์ล้มหายตายจากไปอยู่ นั้นชีวิตเกิดมาเพื่อตายทับถมโลกนี้ไปเท่านั้นหรือโยม เราจำเป็นที่จะต้องประกาศตนประกาศตัวให้ถึงเป็นพุทธมามกะ สัมมาธรรมาทานปฏิญาณตนศีลห้า เพื่อรับรองแก่ตัวเองว่าจะไม่เป็นคนที่ล่วงละเมิดศีลห้าอันเป็นบาปเบื้องต้น แล้วก็มาศีลอุโบสถ ก็ปฏิบัติตนอย่างนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วจิตใจเราก็ไม่เศร้าหมองอยู่ระมัดระวังอยู่เสมอเจออุปสรรคเจอมารเข้ามาผจญทดสอบ ก็พยายามอยู่ พยายามผ่านมันให้ได้ด้วยการใช้โยนิโสมนสิการนี่แหละ ศัตรูหมู่มารใดๆเรามีใจของเรามีศีลอันดีอิ่มเอิบเบิกบานองอาจ ในท่ามกลางของชุมชน เราจึงชวนกันแสดงออกบอกรู้ถึงคุณงามความดีของเราที่สามารถกระทำบำเพ็ญร่วมกันได้อันนี้เป็นสัจธรรมคุณงามความดีของเราที่จะต้องต่อสู้ในแต่ละวัน สร้างสรรค์แต่ความเจริญไม่ห่างเหินกันให้แบ่งปันจิตแบ่งปันใจที่สามารถแบ่งได้ ฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนไปกว่า ในโลกนี้ก็คือบุญกุศลเท่านั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านมรณาไปเราใช้พระอริยสงฆ์อริยเจ้ารูปแล้วรูปเล่าหยกแม้แต่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์จุติประเสริฐเกิดในโลกนี้แล้วก็ผ่านไปผ่านไป ฉะนั้นมาถึงยุคเรานี้เป็นโอกาสสุดท้ายโยม เป็นโอกาสเดียวในยุคพุทธันดรนี้ นั้นสัจธรรมในโลกนี้ไม่มีอะไรเกินไปกว่าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสและมีอยู่เดิมแล้วค้นมาพบเจอเราทั้งหลาย ได้มาผ่านพบมีบุญโยม ก็ประพฤติและปฏิบัติกันเนาะเมื่อมีบุญแล้วเราก็มาหล่อหลอมบุญตรงนี้เลยโยมให้กลายเป็นบุญอันหยาบ ย่อยออกมาเป็นบุญอันละเอียด เพื่อเป็นเครื่องมือกำจัดสิ่งที่เป็นเสนียดอยู่ในใจของเรา เป็นความสุขเป็นปัญญาวิสัชนาปัญหาของเราทำทุกวันโยม ตื่นดึกลุกเช้ามาเตรียมการแล้วโยม รายการแสงทองส่องธรรม สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมสว่างตาด้วยแสงอาทิตย์สว่างจิตด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่ก็เป็นบุญนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราแสดงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่แสดงออกบอกถึงบุญ ในการอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลรายการนี้เจ้าภาพเถ้าแก่เล็ก เศรษฐีใจบุญค้ำจุนบูชาธรรมะกลางในอากาศการออกอากาศนี้โยม ตลอดเดือนนี้และภาวนาไว้3 เดือนโยมอนุโมทนาสาธุบุญและที่สำคัญอย่างยิ่งอาตมาภาพเรียนเชิญเจริญพรกับโยมที่ไปร่วมบุญกันได้ที่นัดหมายกันไว้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นิยม ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเสียงยืนยันกับเจ้าภาพของงานที่ไปร่วมบุญกันเนาะ ให้ได้รับทราบอนุโมทนาบุญกัน
ฮัลโหลค่ะ
จ้าเจริญพรโยมแม่สนใจเนาะ
นมัสการค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็
กราบนมัสการค่ะอาจารย์
จ้า
ขอบพระคุณญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมงานในวันที่18ที่ผ่านมาอันนี้แม่ผลแม่ติ๋วจาก ดอนเมืองและคุณข้าวคุณเยาวรักษ์จากสุวรรณภูมิ คุณนภัสชนจากจังหวัดสมุทรปราการและคุณ จาก สายพินจากโชคชัย
อ๋อจากเจ
และญาติธรรมที่อยู่หมู่บ้านรุ่งเศรษฐีทุกท่านขอบพระคุณมากค่ะและก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย หัวใจที่ บริสุทธิ์ ตื้นตันใจนะคะ
จ้า
ที่ ลืมจะไม่ได้คือพระอาจารย์สารพิสุ
จ้า
ที่ท่านเดินทางมาจาก สเต
จ้า
เป็นระยะเวลาตั้ง กิโลกี่ร้อยกิโลนะ
500 กว่ากิโลเนาะ
จากอุดรก็ที่สุพรรณบุรีจากนมัสการขอพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนานะเจริญพลาจ้าสาธุนะสาธุ
ค่ะ ค่ะ
จ้า ขอ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่สุดใจวิรชาติปลื้มปิติความยินดีเกิดขึ้นความปิติเกิดขึ้นเป็นบุญที่จัดสรรปันมาแล้วด้วยการสั่งสมเวลามันเกิดขึ้นแล้วปิติโยมความปิติเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นความดีใจ ที่สามารถแบ่งสรรปันได้แล้วก็เป็นบุญที่ตั้งจิตตั้งใจให้ครบ จบทุกประการ และเป็นความดีส่วนหนึ่งเล็กๆที่เอา คลื่นความติตรงนี้ที่อาตมาภาพเป็นศูนย์กลางและเป็นบุญสนับสนุนแผ่บุญให้ถึงเจ้าภาพบูชาธรรมะทางอากาศและญาติโยมทุกคนที่แผ่บุญไปถึงให้ญาติธรรมทุกท่านได้รับ ส่วนที่เป็นบุญปิติปลื้มใจด้วยและที่สำคัญอย่างยิ่งได้เดินทางไปรับทุนรับบุญของโยมกฤษดา ที่เจริญ เขาเรียกจรัญสนิทวงศ์12โยมไปรับศรัทธามาอยากจะให้รายการ อีกสถานีหนึ่งนั้นอยู่ได้โยมแต่ว่า ก็ไม่มีปัจจัยเงินสดก็ปรากฏว่าเป็นศรัทธาอยากจะค้ำจุนแรรายการโยมแต่มันดึกนิดนึงถึงตีหนึ่งถึงตีสองก็อนุโมทนาตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเอาพี่เลี้ยงน้องก็แล้วกันเนาะ เอาพ่อแม่เลี้ยงลูกโยม ก็แบ่งสรรอาตมาภาพยืนยันว่า ยินดีที่ทั้งหมดจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามที่มีโอกาสสามารถให้ปรารภธรรมนำท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติก็อนุโมทนาไปรับบุญมาแล้วอนุโมทนาสาธุ แล้วก็บุญทุนการศึกษาที่ ตะแก่เจดีย์สิทธิใจบุญเท่าแก่เล็กได้มอบหมายถวายทุนการศึกษาพระบาลีที่วัดแสนสุขโดยมีคุณโยมคุณธิดาและครอบครัวมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยโยม บางทีไม่สะดวกทางด้านร่างกายมาด้วยรถเข็นโยม มาด้วยรถเข็นก็ทั้งครอบครัวพี่น้องล่ะลูกเต้าเหล่าหลานมาครบหมดโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญกันแล้วก็เราท่านทั้งหลายในนามตัวแทนของรายการแสงทองส่องธรรม บุญของตาแก่เล็กเป็นตัวแทนไปมอบให้เป็นที่เรียบร้อยอนุโมทนาสาธุขอให้บุญนี้ดลบันดาลอภิบาลให้ท่านเฒ่าแก่ได้มีสติปัญญา มีดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันชาติกิจการงานหน้าที่เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขพร้อมทั้งญาติธรรมทุกคนด้วยนะอนุโมทนาสาธุ นั้นเป็นความปิติยินดีโยม แล้วก็กลับมาก็มานั่งรออากาศตั้งแต่1 ทุ่มเดินจงกรมก็แล้วโยม ภาวนาก็แล้วจนกว่าจะถึงตีหนึ่งถึงตีสองก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปกิจวัตรแต่ละวันอย่างนี้โยม ไม่มีช่วงไหนเว้นว่างว่างเปล่า นั้นบางช่วงบางวันบางเวลาบางที่จึงมีค่ามหาศาลโยมเพราะอะไรโยมเพราะเราลิขิตความดีในแต่ละวินาทีไปเป็นนาทีจากนาทีเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็นวันจากวันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนเดือนเป็นปีสั่งสมความดีอย่างนิยมอย่าดูถูกบุญโยมนะบางคนบอกว่ามีน้อยอย่าทำสักร้อยได้ไหมอย่าดูถูกบุญโยมขอให้เป็นบุญบริสุทธิ์โดยเฉพาะเจ้าภาพรายการ จะร่วมอนุโมทนาเผยแผ่ธรรมแล้วก็ผลิตผลออกไปเป็นใบเป็นดอกเป็นมรรคเป็นผลเป็นบุญกุศลแต่ละที่ไปทำคุณงามความดีแต่ละแห่งโยมหรือจะมาร่วมบุญที่วัดปากดงไม่มีข้อจำกัดโยม ฉะนั้นจิตเรา จึงจิตเป็นฟ้าโยมทำใจให้เป็นฟ้าฟ้าที่กว้างใช่ไหมโยมฟ้าจิตใจเป็นฟ้านี่กว้างจิตใจเนี่ยเป็นฟ้านี่สูงนะ จิตใจสูงจิตใจงามไม่จำกัดบุญที่ไหนขอให้เป็นความดีญาติธรรมที่เคยทำบุญร่วมกัน ก็จะแบ่งสรรปันได้ผู้ใดใครที่ไหนมีบุญเป็นญาติธรรมก็เรียนแจ้งมาโยมพอที่จะร่วมบุญด้วยได้ไม่จำกัดแต่ละที่ถึงแม้ว่าเราจะจนป่านนี้แต่เราไม่จนใจจนแต้มจนตรอกจนปัญญาโยมไม่ได้จนศรัทธาเราก็ทำได้ที่นั่นก็ทำหมื่นสิบหมื่นก็ต่อแก่ทำก็เป็นบุญของท่านอนุโมทนาสาธุเราทำให้เป็นบุญของเรามากบ้างน้อยบ้างมีส่วนร่วมด้วยได้กันทุกคนนะตามกำลังจิตกำลังศรัทธาโยมเหลือเวลาสักนิดหน่อยอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง พระอาจารย์ที่เดินทางมาด้วยความเมตตาอนุเคราะห์แก่โยมแม่สุดใจวิรชาติประกาศทำบุญในแต่ละปีสักหนึ่งครั้งโยมฉะนั้นอยากจะตอนนี้ท่านก่อนที่จะออกอากาศอาตมาภาพโทรปรารภจองตัวท่านไปขอคิวท่านนิดนึงในเรื่องของ การ มาอนุโมทนาบุญโยม จะได้ทันไหมเนาะว่าอย่างน้อยๆก็พระอาจารย์ท่านเดินทางมาด้วยความเมตตาอนุเคราะห์เกื้อกูลผูกพันโยม ที่ท่านได้มีโอกาสเดินทางมาขอเวลาท่านสัก1 นาที2 นาทีตรงนี้เนาะแบ่งสรรปันมา ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ความเคารพนับถือจุดประกายให้อาตมาภาพได้พบเจอกับท่านทั้งหลายในช่วงขณะนี้เวลานี้บางทีมีฝนตกโยมที่ป่าตะโมกท่านกลับไปแล้วโยม แล้วก็ไปเริ่มต้นที่นั่นกลายเป็นว่าฝนเยอะฝนกำลังตกเลยกลัวสัญญาณดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ แต่เรียนแล้วก็ กลับ ให้ท่านได้ทราบแล้วก็จะได้ปิดรายการไปพร้อมกันเนาะสัก1 นาทีโยมสำหรับเช้านี้เป็นเช้าที่เรียนและเจริญพรกับท่านทั้งหลายในขณะที่เราสายโยมบุญที่เราสามารถร่วมอนุโมทนาได้คือบุญเทียนพรรษา เท่าที่มีศรัทธาอนุโมทนามาโยม อันนี้เป็นบุญของถวายเทียนพรรษาและที่สำคัญ 24 ถึง 26 มิถุนายนนี้โยมร่วมเดินทางคนอัศจรรย์จึงสามารถที่จะไปเที่ยวชมนครวัดนครธมได้ ในช่วงเวลาที่เหลือนี้โยม พอดีสายไม่สะดวกโยมท่านพระอาจารย์อาตมาภาพต่อสายไปแล้วเวลาไม่พอด้วยที่สำคัญที่ท่านก็ฝนตกชุ่มฉ่ำทีเดียวละท่านเรียนแล้วก็เจริญพรให้โยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เป็นญาติธรรมได้รับทราบไม่ต้องห่วงใยโยมท่านเดินทางกลับถึงแล้ว แล้วก็กลับด้วยความอิ่มเอิบเบิกบานใจและแผ่บุญมาให้มองดูเวลาใกล้จะหมดเวลาโยมผู้หนึ่งผู้ใดใครจะร่วมอนุโมทนาบุญรายการใด 089 745 5249 โยม 089 745 5249 เบอร์นี้โยมนะ 089 912 1838 ทั้งสองเบอร์นี้ผู้ใดใครที่จดไว้ใช้ได้อยู่โยม แล้วโดยเฉพาะบัญชีธนาคารสะพานบุญธนาคารกรุงเทพโยม 090 050 7070 090 050 7070 ธนาคารกรุงเทพนะสาขาบิ๊กซีสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพจบเป็นธนาคารที่รองรับศรัทธาของท่านทั้งหลายเมื่อโอนมาแล้วเป็นธรรมเนียมที่เรียนแล้วก็เจริญพรให้ท่านได้ทราบ กรุณาโทรแจ้งมาสักนิดโยมจะได้ลงรายการบุญถูกเนาะเพราะมีหลายบุญโดยเฉพาะบุญทุนการศึกษา ที่ซัมเมอร์ผ่านไปแล้วโยมร่วม50ทุน รวม50ทุนนั้นของคุณโยมรองศาสตราจารย์กนิกาพงษ์เกษม10ทุนโยมแล้วก็อาจารย์ยุพาไวยรักษาท่าน ร่วมปวารณาไว้10ทุนแต่มาภาพได้รับปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ด้วยเจ้าละตะสางเป็นเสร็จสิ้นแล้วโยม ก็ดิ้นต่อไปถึงแม้ว่าจะขาดอยู่30ทุนโยมนะ ก็อนุโมทนาเดือนหน้าโยมโดนเดือนกรกฎาคมเป็นค่าเทอมใหม่แล้วโยมจึงเรียนและเจริญพรให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบเทอมใหม่นี้ก็ยังโชคดีหน่อยโยมประมาณ30ทุนทุนละ 1,000 บาทนะ ทุนละ 1,000 บาทเทอมใหม่เดือน กรกฎาคมเดือนหน้านี้โยม เข้าสู่เทอมปกติแล้วเนาะแต่ก็ชำระสะสางลดน้อยถอยลงไปเหลือ30ทุนทุนละ 1,000 บาทโยม อนุโมทนาผู้ใดใครที่จะร่วมทุนบุญเผยแผ่โยม เดือนหนึ่งต้องการ15ทุนทุนละ 1,000 บาทนะทุนการศึกษาเช่นเดียวกันบุญเทียนพรรษาวันที่9กรกฎาคมนัดหมายเจอกันที่นี่โยมที่วัดปากดงผู้ใดใครที่จะประสงค์ร่วมเดินทางมากับ คณะ ญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรมก็แจ้งมาโยมปรณามาก่อนจะร่วมถวายที่วัดปากดงตรงนี้ แล้วก็จะนำพาท่านแวะตลาดร้อยปีแวะบึงชวา บ้านควาย และกราบหลวงพ่อโตโพธิญาณวัดป่าเรไลผู้ใดใครจะมาก็ เรียนเชิญเนาะ จากนั้นมองดูเวลาหมดเวลาอนุโมทนาสาธุบุญในเพียงเท่านี้ก็ความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร